สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำบาร์บีคิวเนื้อหมูพร้อมสูตรซอสบาร์บีคิวมาฝากกันค่ะทำตามได้ไม่ยากเลยนะคะ และเหมาะสำหรับเป็นเมนูไปทำขายมากๆค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ ประกอบไปด้วยหมูสันนอก สับปะรด พริกหยวก สับปะรดกับพริกหยวกหั่นให้ได้ชิ้นขนาดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มะเขือเทศราชินี ถัดมาตามด้วยซอสมะเขือเทศ ซอสพริก ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ผงปาปริก้า น้ำมัน เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาที่เราใส่เนี่ยเพื่อทำให้หมูนุ่มนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหั่นหมูก่อนค่ะ หั่นออกมา1ชิ้นนะคะ ให้ได้ชิ้นหนาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็หั่นแบ่งครึ่ง พอแบ่งครึ่งแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเต๋านะคะ หั่นให้ได้ชิ้นพอดีคำค่ะ พอเราหั่นหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมซอสสำหรับหมักหมูกันค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรส น้ำตาล พริกไทย เบกกิ้งโซดาค่ะ ซอสพริก แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเราจะคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายค่ะ และพอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนื้อหมูที่เราได้หั่นเต๋าลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากับเนื้อซอสเลยนะคะ ในขั้นตอนการหมักหมูนะคะ เราจะหมักหมูเป็นเวลาอย่างน้อย 2 ชั่วโมง หรือถ้าท่านผู้ชมท่านใดมีเวลาสามารถหมักทิ้งไว้ข้ามคืนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ พอใส่น้ำมันลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันอีก1ครั้ง แล้วก็แรปด้วยพลาสติก หมักไว้ในตู้เย็นได้เลยค่ะ 2 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย หรือว่าข้ามคืนได้เลย ถัดมาเราจะมาปรุงน้ำซอสราดบาร์บีคิวกันนะคะ ซอสพริกค่ะ ตามด้วยซอสมะเขือเทศ พริกไทย น้ำตาลค่ะ ผงปาปริก้าค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ในขั้นตอนการเคี่ยวซอสบาร์บีคิวนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนค่ะ เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขางวดลงเล็กน้อย และตอนนี้เราก็เคี่ยวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะได้ซอสข้นประมาณนี้เลยค่ะ ให้ได้ซอสข้นประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้าข้นประมาณนี้เวลานำไปทาในตัวบาร์บีคิว ซอสจะติดตัวบาร์บีคิวค่ะ ปิดแก๊สยกลงได้เลยค่ะ และนี่ก็คือหมูที่เราหมักไว้เป็นเวลา 2 ชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาเสียบไม้กันค่ะ ไม้เราใช้ไม้เบอร์ 8 นะคะ ไม้ก่อนนำมาใช้ให้เราแช่น้ำสัก 20-30 นาที เพื่อให้ไม้เขาเปียกน้ำก่อน เวลาเอาไปย่างไม้จะได้ไม่ไหม้เร็วนะคะ ใส่ส่วนผสมลงไปได้ตามชอบได้เลยค่ะ มีสับปะรด พริกหยวก ตามด้วยเนื้อหมูที่เราได้หั่นเต๋าไว้ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมะเขือเทศราชินี หรือว่าจะเรียงลำดับแบบไหนก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยนะคะ และนี่ก็คือบาร์บีคิวเนื้อหมูที่เราได้เสียบไม้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้ได้ทั้งหมด 39 ไม้ค่ะ เราจะนำมาย่างกันค่ะ ในขั้นตอนการย่างเราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ เอาขี้เถ้ามากลบไว้จะได้ไฟอ่อนๆค่ะ เราอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุกค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ย่างมาสักพักแล้ว ตัวเนื้อหมูบาร์บีคิวของเราก็เริ่มที่จะเซ็ตตัวแล้วนะคะ พอเขาเริ่มเซ็ตตัวแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะทาเนยกันค่ะ พอเราทาเนยลงไปที่ด้านหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะกลับอีกด้าน แล้วก็ทาเนยอีกด้านหนึ่งค่ะ และพอเราย่างต่อมาอีกสักพักหนึ่งนะคะ ตัวเนื้อหมูบาร์บีคิวของเราก็สุกและเซ็ตตัวได้แบบนี้แล้ว เราก็จะทาซอสบาร์บีคิวที่เราได้ทำไว้ค่ะ เราจะทาไปที่ด้านที่1ก่อนนะคะ พอทาไปที่ด้านที่1ครบแล้ว ก็พลิก แล้วก็ทาซอสบาร์บีคิวอีกด้านหนึ่งของหมูค่ะ และพอเราทาซอสลงไปแล้วนะคะ เราก็จะย่างต่ออีกสักพักหนึ่งให้ตัวเนื้อหมูบาร์บีคิวมีสีสันสวยงาม น่ารับประทานค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับบาร์บีคิวเนื้อหมูพร้อมกับสูตรซอสบาร์บีคิวจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ สูตรนี้นะคะนำไปทำขายรับรองว่าลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ หรือจะทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ รับรองว่าเนื้อหมูนุ่มมากๆ และรสชาติอร่อยค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ